สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นานาสาระบันเทิงค่ะ วันชัยส่งสัญญาณสวหนุนเพื่อไทย ตั้งรัฐบาลโหวตให้เศรษฐา ชี้ปมแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ไม่อยู่ในนโยบายพรรค ส่วนเลี่ยงภาษีแค่การแฉไม่ถึงขั้นศาล เมื่อวันที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สำนักงานทนายความนายวันชัยสอนสิริ สมาชิกวุฒิสภา แถลงถึงการประชุมร่วมรัฐสภา เพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่ สาม ในวันที่ สี่ สิงหาคมนี้ว่า เชื่อว่าศักยภาพของพรรคเพื่อไทยจะทำให้การเลือกนายกจบได้ พรรคเพื่อไทยตั้งรัฐบาลได้แน่นอน ทั้งนี้ตนขอให้พรรคเพื่อไทยกล้าดำเนินการโดยยึดการแก้ปัญหาให้ประชาชนเป็นที่ตั้ง ส่วนกระแสข่าวตั้งรัฐบาลข้ามขั้ว ตนมองว่าจะไม่เกิดขึ้น ส่วนที่มีสวแสดงจุดยืนปิดสวิตช์ตัวเอง โดยไม่ใช้อำนาจโหวตนายกนั้นคิดว่าเป็นไปตามสถานการณ์นั้นๆ เมื่อสถานการณ์เปลี่ยนเชื่อว่าสวที่ประกาศปิดสวิตช์ตัวเองจะเปลี่ยนใจและสนับสนุนให้การจัดตั้งรัฐบาลได้สำเร็จ ผมขอสื่อสารไปถึงเพื่อไทย เร่งจัดตั้งรัฐบาลให้ได้และรีบทำงานโดยเร็วเพราะประชาชนวิตกกังวล รอการแก้ปัญหาจากรัฐบาล อย่าวิตกกังวลเรื่องขั้วอำนาจ เพราะหากพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วประชาชนนิยมชมชอบ การเลือกตั้งครั้งหน้าประชาชนจะยังเลือกพรรคเพื่อไทย แต่ถ้าเป็นรัฐบาลแล้วไม่มีผลงาน ประชาชนก็ไม่นิยมพรรคเพื่อไทยจะแพ้ทุกพรรคและแพ้ภัยตัวเองด้วย นายวันชัยกล่าว เมื่อถามถึงกรณีมีสวที่ไม่ยอมรับพรรคก้าวไกล นายวันชัยกล่าวว่าส่วนหนึ่งเป็นเพราะนโยบายแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ที่กระทบต่อสถาบันหลักของชาติและความมั่นคงของประเทศ ดังนั้นพรรคเพื่อไทยน่าจะรับทราบปัญหาดี และหากลดปัญหาดังกล่าวได้เชื่อว่าจะไม่มีปัญหาจากสวเมื่อถามถึงกรณีคลิปของนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกจากพรรคเพื่อไทย ระบุสนับสนุนแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นายวันชัยกล่าวว่าประเด็นดังกล่าวไม่มีอยู่ในนโยบายพรรคเพื่อไทยและพรรคเพื่อไทยไม่คิดจะแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หากพรรคเพื่อไทยยืนยันที่จะดำเนินนโยบายดังกล่าวก็จะเกิดปัญหา ส่วนที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองเตรียมเปิดโปงปัญหาการหลบเลี่ยงภาษีของนายเศรษฐา นายวันชัยกล่าวว่า สวแต่ละคนจะมีเหตุผลส่วนตัว แต่ข้อร้องเรียนของนายชูวิทย์ยังไม่ได้ถึงขั้นการพิจารณาของคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.รวมถึงศาลรัฐธรรมนูญ แตกต่างจากกรณีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่เรื่องถึงกกต.และศาลรัฐธรรมนูญแล้ว นายวันชัยกล่าวถึงกรณีการล่าแม่มด ส่วนที่ลงมติไม่เห็นชอบให้นายพิธาเป็นนายกว่าสวประสบปัญหากันทั้งหมด ตนเพียงแสดงความเห็นบางส่วนก็ยังถูกโจมตีและยิ่งใครเคลื่อนไหวเป็นฝ่ายตรงข้ามพรรคก้าวไกลจะโดนเหมือนกันหมด โดยใช้โซเชียลเป็นเครื่องมือ แต่เพื่อการคัดค้านของนโยบายของพรรคก้าวไกลเพื่อประเทศสวก็ต้องยอมรับผู้สื่อข่าวรายงานว่าการให้สัมภาษณ์ของนายวันชัยเป็นการตั้งโต๊ะแถลงโดยนัดสื่อมวลชนล่วงหน้าถือเป็นครั้งแรกที่นายวันชัยนัดแถลงเรื่องการเมืองหลังจากปฏิเสธให้สัมภาษณ์ตั้งแต่การโหวตเลือกนายกรอบแรกและใช้การโพสต์เฟซบุ๊กแสดงความเห็นเท่านั้น ขอขอบคุณแหล่งข่าวข่าวสดค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ